เมื่อพี่ถั่วงอกกับน้องรากผักชีออกงานด้วยกัน
ครับวันนี้นะครับเชิญชวนทุกคนนะครับมา SF สาขาใหม่ครับสาขาเซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับ
ครับ ครับผมเวลา 4 โมงนะครับผมและสำหรับใครที่ไม่สะดวกมานะครับผมเรามีไลฟ์ให้ดูนะครับทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ SF Cinema เลยครับ
เจอกันครับ บ๊ายบาย
ตั้งสมาธินะครับ
คุณคิดว่าน้องโฟร์ทกับพี่นนนจะโพสท่ามาริโอกันยังไง
The Super Mario
3 2โอเคนะ 3 2 1
พี่นนนกับน้องโฟร์ทโพสท่ามาริโอเหมือนกันเป๊ะโดยไม่ได้นัดหมาย
เฮ้ยเหมือนกันเป๊ะเลย
เหมือนรู้ใจกันเลย
อะไรวะ จะได้
ชาวนครสวรรค์น่ารักมาก
ไอ้เต้าโฟร์ทปากหวานมากแม่
นะ แบบว่าส่งเสียงกรี๊ดไม่ขาดสายเลยเดินลงมาครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก
เมื่อพี่ๆถามว่าใครเคยมานครสวรรค์บ้าง
ก่อนหน้านี้เคยมานครสวรรค์ยังเราอะเคยมายัง
ผมไม่เคยแบบว่าผมผ่านเฉยๆนครสวรรค์ใช่เป็นครั้งแรกใช่เป็นครั้งแรกที่แบบว่ามาแวะนครสวรรค์จริงๆเลยครับใช่
เป็นทางผ่านเฉยๆยังไม่ได้เคยแวะใช่ไหม มาครั้งแรกประทับใจเลย
ใช่ประทับใจเลย
พี่ณนนท์เคยมานครสวรรค์ไหมครับ
มาตลอดครับ
มาตลอด
ครับ ใช่
อ่า
คือจริงๆอ่ะพ่อผมมาเป็นคนกำแพงเพชร แล้วเวล
อ่า
แล้วยังไงต่อ
ามากำแพงเพชรเราก็จะแวะนครสวรรค์ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามีญาติที่นครสวรรค์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ ครับ
ก็คือแสดงว่ามานคร
สวรรค์นะครับผมสองมือลุกกระเป๋าสองเท้ายังก้าวเข้ามานะครับผม
ผม ครับผม
ดูหนังครึ่งราคาครับน้องโฟนยังไงครับ
ซื้อไม่ซื้อ
เมื่อพี่นนนให้น้องโฟร์ทโชว์ skill ขายของ
ใช้วิธีนี้เหรอวะ แป๊บนะแป๊บนะฮะพวกคุณซื้อกันง่ายมากเลยอะยังไม่ได้อธิบายสรรพคุณเลยดูหนังครึ่งราคายังไงครับโฟร์ทครับ
เราได้แล้ว ดูหนังครึ่งราคาเนี่ยทุกคนอาจจะไม่รู้
อ่า
เวลาจ่ายเงินเนี่ยจ่ายสมมติ100 บาท
อ่าฮะ
สมมติตัวหนัง100 บาท
อ่า
ถ้าดูหนังครึ่งราคาเนี่ยทุกคนจะจ่ายแค่50 บาทเท่านั้น
พูดทำไมอ่ะเนี่ย
ก็คือ
คืออย่างงี้ครับ
1 2 3 ครับ
พี่สามกับน้องสี่ถ่ายรูปกับน้องแพนด้า
1 2 3โอเค
เมื่อพี่ณนนบอกว่าน้องโฟร์ทให้ทุกคนฟังจะเป็นเรื่องอะไรกันนะ
มันมีทุกคนฟังเงียบกันใช่ไหม
ทุกคนฟังนะครับน้องโฟร์ทนะครับท่องสคริปต์นี้นะฮะ ตั้งแต่กรุงเทพจนถึงนครสวรรค์นะฮะ
ฝากความหวังไว้ที่โฟร์ทเลย
เมื่อกี้นะฮะยังถามเลยว่าอะไรนะพี่อยู่เลยฮะ ทุกคนฟังนะครับน้องโฟร์ทตั้งใจท่องมาอย่างดีนะครับ
ฟัง เร็วเงียบนะเงียบเงียบ
ซิกมาซีเนสเตเดียม
มีอยู่4ข้อดีครับ
มีข้อดีอะไรบ้างครับ
ข้อหนึ่งนะครับผม
ครับ
ถ่วงเวลาเพื่อการคิด มี 4K RGB Laser ชื่ออาจจะงงว่า 4K RGB Laser คืออะไร 4K ก็คือแบบว่าคมชัดระดับ 4K ภาพเนี่ยคมชัด 2 นี่ก็คือ Dolby Atmos ทุกคนอาจจะเคยแบบว่าเคยได้ยินบ้างอะไรเงี้ยเสียงนี่ก็หึม
ดูพี่ณนนท์ดิทุกคนเอ็นดูน้องชายใช่ไหมพี่
สุดยอดมาก ครับ ข้อที่ 3เนี่ยก็คือ
พี่ณนนท์อย่าขำน้องดิ
รู้จำได้แล้วครับข้อที่ 3 คือ Giant Screen ครับ Giant เนี่ยไม่ได้แบบว่า Giant ในโดเรมอน
อะไรนะตลกว่าตลกว่า
เมื่อน้องโฟร์ขอให้พี่ณนนท์เล่นมุกตลกให้ฟังหนึ่งมุกพี่ณนนท์จะเล่นมุกอะไรให้น้องโฟร์ฟังไปดูกันเลยค่ะทุกคน
ขอสักมุกหนึ่งสำหรับชาวนครสวรรค์หน่อย ขอหนึ่งมุกเนี่ยแล้วพอมึงพูดอย่างเงี้ยคนก็คาดหวัง เครียดซะด้วยไง ลองซะด้วย
โหมุกนี้ดีมาก
ยัง
ยังโอเค
วันก่อนครับ
ทำไมครับโอ้ยมาแล้วหาแน่นอนอย่างนี้นะหาแน่นอนทำไมครับ
เมื่อน้องโฟร์กล้าขอพี่ณนนท์ก็จัดให้
วันก่อนครับทำไมครับไปตลาดมาครับแม่ใช้ให้ไปซื้อผักผลไม้
อ่า
แล้ววันนี้ ไปถึงร้านหูยกมือไหว้แทบไม่ทันเลย
อ๋อ
ถามสิว่าทำไม
อ๋อ ไม่รู้เรื่องตลกครับอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับพี่ชาย
ไปร้านผักผลไม้โอ้ยกมือไหว้แทบไม่ทันเลย
โหทำไมเหรอครับ
เจอมะเขือเทศครับ
อ๋อ แล้วมะเขือเทศทำไมเหรอครับ
มะเขือเทศ มะเขือเทศว่าโยมชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละการคาดหวังเนี่ยนะมันก็ทำให้คนเราตั้งจิตยึดมั่น
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับมุกตลกของพี่ณนนท์
พอตั้งจิตยึดมั่นเสร็จเนี่ยพอมันผิดหวังมันไม่เป็นดั่งใจหวัง
อ่า
มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์
อ่า
ทุกข์ในทุกอากัปกิริยามันเกิดด้วยที่ใจ ถ้าจะเริ่มหยุดทุกข์นี้นั้น เราต้องเริ่มที่ตัวเราเองครับผม
อ่า
3
โอ้โห
มันไปเวนี้ได้ยังไงวะ
โอ้ยได้หนึ่งฮาแล้วได้ช็อตลง TikTok หนึ่งฮาแล้ว
TikTok อีกแล้วเหรอ
พี่ณนนท์กับน้องโฟร์ถ่ายรูปรวมกับพี่ๆแฟนคลับก่อนกับกรุงเทพมหานคร เป็นอีเวนท์ที่สนุกมาก